สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือ
เสื้อผ้าเอามาจากกรุงเทพ
บ่
ใช่
เอามาเฮ็ดหยัง
อามาจะเอาไปช่วยเหลือเอ่อชาวฝั่งลาวที่
โอ้
พี่เอกกี้ไปไปเป็นอาสาเนาะใช่ไหม
อืมอืม
ที่ไปช่วยเหลือเขาเนาะ
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยเสื้อผ้านี่มันไม่ใช่เสื้อผ้าเก่าเด้อเสื้อผ้าจากเด็กที่หอ เด็กที่หอคือทำงานที่หอพักเลย
เจ้าเจ้าเฮ็ดงานอยู่หอพักเออ
ใช่ค่อยทำงานที่หอพักและทีนี้เด็กอ่ะมันถามมันมีเสื้อผ้า
เออ
มันมีเสื้อผ้าก็เลยแบบ
เก่าๆ
มันมันไม่เชิงเก่าคือเขาไม่ใส่เพราะว่าวัยรุ่นอ่ะเขาจะแบบเปลี่ยนเรื่อยๆอ่ะก็เราเราก็เลยบอกว่าเราขอไปแบบว่าจะไปถ้าไม่เอาแล้วเราขอเราจะเอาไปช่วยเหลือทางฝั่งลาวทางพี่น้องฝั่งลาวเอามาให้พี่ชายไปบริเป็นตัวแทน
หรืออ๋อที่เขาไม่ใส่แล้ว อ๋อ ไปแบ่งให้กับ คน โอ้ โอเคโอเค
บริจาค ญาติพี่น้องฝั่งลาวเฮาแม่น
เขาก็เลยแบ่งมา อ๋อ เอ
ยังมีหลายอีกอยู่เดี๋ยวสิทยอยเอามาให้เรื่อยๆ
อ เอามาบ่ไหว
แม่น
<laughs> นั่งรถทัวร์มา
หนักหนักหนักมากับลูกสองคน
<laughs> เออเออเออเอาเอาก็โอเคขอบคุณหลายๆก็
ยังใหม่ๆอยู่อืม
เออเออก็ถือว่าเนาะเป็นการกระจายข่าวอีกทางหนึ่งเนาะเพราะว่าทุกท่านเอกกี้ซียูก็ขออนุญาตเล่าแบบชัดๆสักครั้งหนึ่งก็คือว่าน้องสาวเนี่ยเพิ่นแบบว่า
แม่น เออ ตื่นเต้น ยังดีๆอยู่
อ่าทำงานเฝ้าหอพักเนาะนะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวกนักศึกษาที่
แม่นแม่น แม่น
อ่าพักอยู่ตรงนั้นเนาะและทีนี้น้องสาวผมก็บอกว่าถ้าอ่าคนไหนมีเสื้อผ้าที่ไม่ใส่แล้วหรือว่าอ่าแบบว่าอยากเปลี่ยนเสื้อผ้าก็อย่าทิ้งอะไรแบบนี้ก็คือเอามาให้กับน้องสาวผมได้และน้องผมก็จะเอามาไว้ที่ผมเพื่อที่จะไปแบ่งปันพี่น้องชาวลาวหรือว่าใครก็ได้ที่ด้อยโอกาสแถวบ้านเฮานี่พี่น้อง
แม่น
นะครับก็คือเอามาแบ่งกันใส่
ใช
เนาะนะครับเออก็ถือว่าเป็นการอ่าประชาสัมพันธ์ให้เอกกี้ซียูอีกทางหนึ่งเพิ่นก็เลยค้นมาพี่น้องนะครับค้นมาก็ตามสภาพเนาะเพราะว่าเอามาได้ไม่เยอะนะครับ
่ เออ ยัดมายัง
เออเพิ่นก็นั่งรถทัวร์มานะแต่ว่าซัมนี่ก็โอเคเลยละนะก็ขอบคุณหลายๆก็ขอให้
ค่ะ ค่ะ
อ่าร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็คนที่อ่าแบ่งเสื้อผ้ามาให้เราก็ขอให้เขามีสุขภาพแข็งแรงเนาะก็ฝากขอบคุณเขาในเด้อ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
นะคะเออแล้วก็ถ้าเก็บมาอีกก็เก็บไว้เรื่อยๆเด้อเออทยอยเอามาให้เพราะว่าคนที่เขาลำบากขาดแคลนนี่ก็ค่อนข้างเยอะเนาะเนี่ยเฮาก็ที่ทยอยไปอ่าไปแบ่งเขาหั่นละถ้ามีโอกาสแล้วก็ไปทยอยไปแบ่งไปนี่แล้วก็ถือว่าเนาะ
ค่ะ หลายหลาย สุดยังใหม่ๆก็มีเด้โตบ่ใส่ก็มีเด้เขาเอามาให้เนี่ย
เออ อืมอืมนี่โอ้โหนี่ดูอย่างตัวอย่างพี่น้องอันนี้
เนี่ย อันนี้คือใหม่เลยเนี่ย
สวยเลยเนาะโอ้นี่งามเลยพี่น้องนะครับ
แมนค่ะ ถ้าค่อยใส่ก็สวยเลยแต่ค่อยค่อยไม่เอาเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ
ใช่เดี๋ยวเอาไปให้พี่น้องฝั่งลาวใส่สวยๆให้เขางามๆคือทางไทยแน่นะ
อืม เออแต่ก่อนแต่ก่อนพวกผมนี่พี่น้องนะครับ
ยังงาม
ก็จะได้เสื้อผ้าจากตรงนี้แหละที่ใส่กันนะครับ แต่ทีนี้คือเราได้เยอะแล้วเนาะเราก็ถือว่าเราก็พอมีแล้วหันนะเราก็เลยเออไปแบ่งคนที่เขาไม่มีดีกว่าพี่น้องนะครับ
ใช่
เพราะว่าเสื้อผ้า
สีแดงเด้อผู้ใดใส่ผู้ใดใส่สีแดงนั่น
ป๊อดอันนี้พี่น้อง ชุดชุดชุด
ถ่ายรูปมาให้เบิ่งหน่อยเด้อจ้า
<laughs> เออสวยสวยสวยชุดคุ้ม
<laughs> สวย <laughs> ชุดคุ้มแม่นมันสิเป็นส่วนมากมันสิเป็นชุดเดรส
ชุดคุ้มบอเสือนี่ โอ้ชุด
แล้วก็มีของเจ้านายค่อยด้วย
โอ้ โอ้ขอบคุณหลายๆโอ
เอามาช่ว้ยกัน
ครับครับครับ เอาพี่น้องก็นะถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์อีกทางหนึงนะครับถ้าผู้ใดท่านใดนะครับ
นี่ค่ะ
มีเสื้อผ้าที่ท่านบ่ใส่แล้วเนาะ
อืม
นะครับ แล้วก็ถือว่ายังเป็นประโยชน์กับนะคนอื่นก็ฝากแบ่งปันมาได้เด้อพี่น้องนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้หรือว่าถ้าอยู่ใกล้เคียงนะครับเอกกี้ซียูก็จะไปฮับหอดเฮือนนะครับนะจะไปรับถึงบ้านเพื่อที่จะนะครับเอามาส่งต่อให้กับคนที่เขา
เสือแขนยาวเด็กน้อย
นะครับบ่มีเนาะพี่น้องเนาะนะครับและ อันก็เป็นเสื้อผ้าของเด็กเล็กเด็กน้อยมีหมดนะครับนะเออ
มีมีหมดค่ะมีหมดยังไม่แยกเดี๋ยวค่อยมานั่งแยกวันนี้
อืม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 โอเคโอเคก็
อ่า
ผมก็ขอขอบคุณหลายๆอ่าทั้งผู้ที่แบ่งเนาะแล้วก็คนที่เอามาอุตส่าห์หอบมาจากกรุงเทพก็ขอให้เจ้า
ค่ะค่ะ
ค้าขายร่ำรวยเหตุงานการเจริญเจริญเงินเดือนขึ้นจากสี่ห้าแสนนี่เด้อแต่ละเดือน
สา ธุ โอ้สา
<laughs>
ธุ
เอาพี่น้องเอกกี้ซียูขอฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย